แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดท่าน
แปดพันห้าแล้ว
เอามันไลฟ์ผ่านแอปก็ได้
แปดพันหกใช่ค่ะ
แปดพัน
สวัสดีค่ะน้องแอนน้องบอยสวัสดีค่ะพี่ไนท์สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปอำเภอสร้างคอมนะคะจังหวัดหนองคายนะคะ
สังคม สร้างคอมอุดรไหม อืม อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายมือแรกงานบุญบั้งไฟนะครับ
เจ้าไปสังคมก่อนไปสังคมเด้อ
อืมคนละทีบเลย สร้างคอมมันก็อยู่อุดรธานี เอา
เจ้าไปสังคมก่อนไปสังคมเด้อ ทั้งวันวันนี้สองพันห้าขอ
กินอิ่มใหม่ๆอย่าเพิ่งนอนเป็นกรดไหลย้อนครับ โปะอะไรโปะเดินเล่นเล่นริมโขงนี่แหละครับผมก็ว่าจะรีบนอนนี่แหละ เดี๋ยวมื้อแลงมาชวนเฮาย่างก็สิว่าเฮา
พี่ห้ามปลุก
อ่าฮะ นั่นไง
คำว่าเดินเล่นของพี่แอนคือเดินเล่นฝันคือบ่ค่อยไปฟังลำนี่ล่ะ
เออ
<laughs> ฟังลำฝันเอา
แต่มื้อเช้านี่ก็บ่แห้งแล้วเดะ ทั้ง ตื่นเจ็ดโมงครึ่งแล้วเรา ออกเดินทางจากโรงแรม อ่าสองโมงครึ่งไปถึงสนามบินจังซี้เนาะตื่นขึ้นมาสามโมง จักสิเอาหยังก่อน
ช่วง ลงไปซื้อกรรไกรตัดเล็บให้หน่อยไป ตังค์เหลือไหม
สวัสดีค่ะลูกบอยลูกแอนสวัสดีค่ะ
ห้าร้อยคือสิเบิร์ดกันแต่ซื้ออีหยังกระดกระดอแต่ลูก
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ